น้องควีนเห็นไหมมันขยายออกขยับออกมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้น้องควีนกับมามีนะคะ เรา มาทำการทดลองกันอีกแล้วค่ะ ทดลองอะไรน้องควีน
Experiment.
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเป็นภาษาอังกฤษเลยนี่นะคะ เห็นนี่ไหมโค้กนะคะ ทั้งหมด2แพ็คแพ็คละ 12 ขวดนะคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 ทั้งหมด 24 ค่ะ
ขวดละ 1.25 ลิตร ทั้งหมดกี่ขวด ทั้งหมด 24 ขวดนะคะ โค้กแล้วก็นี่นะคะ พวกเรากำลังช่วยกันแกะ เมนทอสนะคะ
จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
ทั้งหมดในถุงนี้นะคะ มี 100 เม็ดนะคะ
เราต้องแกะให้หมดจนกว่าจะครบ
เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองด้วยตัวนี้เลย นี่เลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะ เรียกว่า Wubble Bubble นี
วับเบิลวับเบิ ล แข็งมาก่เลย
นี่นะคะ Wubble Bubble นะคะเดี๋ยวเรา
แต่ว่าเรามี2อันนะคะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะบรรจุโค้กทั้งหมดนี้ลงไปข้างใน Wubble Bubble พร้อมด้วย
อีกหนึ่งอัน
เมนทอส 100 เม็ดค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ การทดลองทีมของพวกเราจะเป็นยังไง โอเคเดี๋ยวช่วยกันก่อน
แต่เรามีทั้งหมด 2อันค่ะ
ช่วยกันก่อนลูก
ค่ะ เวลาแกะนี้เจ็บนิ้วมาก
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวมามีนะคะ จะให้น้องควีนช่วยเทโค้กใส่ลงไปใน Wubble Bubble วันนี้ น้องควีนเปิดเลยลูก เดี๋ยวเรามาดูกัน
โอ้ย
ที่3เรามาดูกันนะคะว่า Bubble Bubble มันจะขยายได้แค่ไหน และยิ่งพอเราใส่เมนทอสลงไป
ขวดที่4
ขวดที่7
ขวดเยอะเกินไปแบบนี้เนี่ย
เห็นไหมคะว่า Bubble Bubble มันเริ่มขยายออก ตอนนี้ใส่ไปแล้ว8 ขวดใช่ไหม
อ้วนมากเลยอ้วนมากเลยอ้วน
ใส่ไป 8 ขวดแล้ว 1 2 3 4
อันนี้อันที่9
เอา9แล้วลูก
คุณจุ๊บไม่แพ้ค่ะ ต้องสู้ค่ะ
ตอนนี้เราใส่โค้กไปกี่ขวดแล้วลูก 1 2 3 4 5 6 7 8 9ไหม
อันนี้ขวดที่10
อันนี้ขวดที่10 ขวดที่10แล้วนะคะ เห็นไหม Wubble Bubble มันขยายออกไป ขยายออกเรื่อยๆ นี่
โอ้ย
อุ๊ย
ว้าย
มันไหล เดี๋ยวต้องยก ช่วยช่วย
โอ้ย
ดูดิ นี่นี่นี่
โอ้
เอาไปเอาโค้กมาอีกลูก อันนี้ขวดที่17แล้วนะคะ
โค้กจะแตก
ตอนนี้นะคะ ใน Wubble Bubble นะคะ ใส่โค้กไปทั้งหมด 20 ขวดนะคะ อยู่ในนี้หนักมากยกไม่ไหวเลยเนี่ย ต่อไปเราจะใส่เมนทอสกันแล้วนะคะ เริ่มไหมน้องควีน
เริ่มค่ะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
เรามาดูกันนะคะ 1 2 ไปแล้วมันไม่รอแล้ว ดูนะคะ
ฮะ
ในนี้นะคะจะมีเมนทอสทั้งหมด 100 เม็ดนะคะ นี่
ว้าว
เมื่อกี้ตกไปเม็ดนึง นี่ดูนะคะ ข้างในเป็นอะไร โอ้ น้องควีนเห็นไหมมันขยายออก ขยับออกมา ต้องปิดรูไว้นะคะ นี่เห็นไหมมันขยาย
น้ำกำลังเดือดเลย
ใช่เหมือนน้ำกำลังเดือดเลย นี่เหมือนปองออกข้างโน้นด้วย มานี่นะ มันก็โยเยโยเยเนี่ย ไม่รู้มันจะระเบิดหรือเปล่าเนี่ยน้องควีน ตรงนี้มันป่องออกอ่ะ ดูดิ
อย่าไปจับเดี๋ยวระเบิด
เห็นไหมคะ ฟองอากาศข้างๆ เฮ้ย
โอ๊ยไม่เห็นด้วย
เฮ้ย เฮ้ย ไม่กลัวมันจะระเบิด
Wiggle, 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 wiggle,
Bubble bubble
wiggle, wiggle. กว่าอยู่ข้างแบบนี้ตรงนี้ดีกว่า
หมอมีคิดว่ามันไม่น่าจะระเบิดอ่ะ เพราะว่า wubble bubble นี่เมนทอสยังอยู่เต็มเลย
โอ้
เห็นไหม ตีแบบตีก้นน้องควีนเลย
เฮ้ จริงๆเออ เออเออเออ
คราวที่แล้วเราลองใช้น้ำแข็งแห้งนะคะ กับโค้กแล้วมัน work อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวมามีจะลองใส่น้ำแข็งแห้งลงไปด้วยอีกคราวนี้
อ้าวอ้าวอ้าว ว้าว
อุ้ย อุ้
ไปเลย
ย
หนา
โอ้ย เหมือนเป็นรถไฟเลย
รถไฟใช่กัน
รถ
เป็นเหมือนกับเวลาเราเต้น
แต่มันเย็นนะ มันเย็นใช่ไหม
มันเวลาเราเต้นแล้วก็มันมีควันอะไรออกมา
มันเย็นใช่ไหมลูก เย็น
อะไรเรื่องใส่
อุ้ยมันเริ่มเป็นสีขาวข้างในแล้ว
อุ้ยติด มาไม่เอา
อ๋อไม่รู้แล้วทำไมควันมันถึงไม่ออกมา นี่ เพราะน้ำแข็งแห้งมันติด
ว้า
ว้า
ว
ว
ว้าว
นี่นะคะตรงท่อที่เริ่มมีน้ำแข็งเกาะแล้วอะเพราะมันเย็น อุ้ยน้องควีนมันขยายออก ตรงนี้นะคะ เริ่มได้ยินเสียงเดือดแล้วได้ยินไหม โอ้ เย็นมากเลยอะ
ไม่เห็น
อุ้ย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 
ว้าว
ว้าว อุ้ยอุ้ย มันจะระเบิดเลยเนี่ย
ไม่ระเบิดมา
อู้ตรงนี้มันก็มีรู
ไม่เป็นไรแบบนี้ปล่อยไปเถอะมันไม่มีโค้งออก
มามีว่า bubble bubble นี่มันจะไม่มี มันจะไม่แตกแน่นอนนะคะ เพราะมันหนา มันมีแต่จะฉีก นี่เห็นไหมมันมีรอย มันมีรู มันมีรูขึ้นมาเพิ่ม มันมีรูเพิ่มขึ้นมาอีกรูหนึ่งแล้วเนี่ย เออ หนึ่งสองสาม เดี๋ยวเราลอง ควันสีขาวเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
ว้าว โอ้ยยะ
ควีนอย่าไปตีมัน โอ้ยดูสิมีสีขาวกับสีดำออกมา เห็นไหม นี่มันจะมีเห็นไหมมันจะมีสีขาวๆออกมา เหมือน เดี๋ยวนะ นี่เห็นไหม เป็นฟองอากาศขาวๆออกมา เห็นไหม มันคืออะไรอ่ะ ถ้าใรู้นะคะ คอมเมนต์บอกมามีมาด้วยนะคะว่า ไอ้เจ้าโฟมสี ขาวๆกลมๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง โอเค คลิปนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหมอมีหวังว่าคงจะได้ 10,000 ไลค์นะคะสำหรับคลิปนี้ของพวกเรานะคะ ชอบมากเลยเนี่ยเป็นการทดลองที่สนุกด้วยเห็นไหมนี่โอเค เดี๋ยวก็ถึงเวลาทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวมามีกับน้องควีนต้องช่วยกันเก็บขวดแล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ไปทิ้งให้ ถูกที่ถูกทางทิ้งลงถังขยะนะคะอุ้ยดูดิ Dry ice ยังละลายไม่หมดด้วยอุ้ยมีควันออกมาด้วย น้องควีน
โอ้
โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบา
Bye bye, stay cool and be clean.
ย เย้